ครับมื้อนี้พา แวะมาเบิ่ง เป็นลำสะแทดครับตัวนี้ ตรงระหว่างบ้านบุงเบาเชื่อม ไปหาบ้านกระเบื้องนอกนะครับบ้านบุงเบาก็ขึ้นอยู่ตำบลบ้านจานอำเภอพุทไธสงจังหวัดบุรีรัมย์ครับ บ้านส่วนบ้านกระเบื้องนั่นก็ขึ้นตำบลกระเบื้องนอกของ อำเภอเมืองยาง จังหวัดโคราชนะครับ น้ำม้วนน้ำมาฮอดแล้วครับ ก็ถือผ่านออกมาเป็น ตัวนี้ก็เป็นลำ ลำสะแทดครับไปหาเป็นลำน้ำสาขาไปหาของแม่น้ำมูลนะครับไหลลงไปเนี่ยก็อีก ไปหน่อยนึงก็เข้าไปสู่มูลแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสะพานมันสร้างใหม่นะครับ ส่วนคันน้ำออกมานี่ก็คือตัวนี้มันก็สิเป็นฝายเก่านะครับเป็นฝายน้ำล้นเก่า ก็สิเห็นน้ำล้นออกไปคนก็สิมาหา แต่ก่อนก็สัญจรไปมากอะขามมากก็คือตัวรางนะครับตอนนี้น้ำท่วมไปแล้ว นี่เป็นสะพานใหม่ที่มันสร้างขึ้นมาครับ คันบ่สร้างสะพานขึ้นมาใหม่ก็เวลาหน้าน้ำมานี่ก็คือ ยากครับข่วมไปยากมายากก็ต้องอาศัยเรืออาศัยหยัง อันนี้เป็นสะพานด้านที่ อยู่ข้างหน้าทั้งพุ่นก็เป็นบ้านบุงเบานะครับ ส่วนด้าน หลังทางพี่ก็เป็นเขต บ้านไปหาบ้านกระเบื้องนอกนะครับ นี่ครับ นี่พาผู้เฒ่ามาเบิ่งสายน้ำครับมาเบิ่งน้ำน้ำ มาจากทางโคราชมาแล้วครับนี่ นี่ครับการไหลของ น้ำกับเบิ่งความแรงครับ นี่คือพวกจอกพวกแหนไหล ตามสายน้ำมันนี่ไหลมาจาก พุ่นแหละครับทั้งทางพุ่นจะเป็นทางโคราชครับมาจากทางโคราช ไหลลงไปก็เป็นเขามานี่ก็เป็นส่วนของบุรีรัมย์แล้วนะครับ ผ่านเข้ามา บรรยากาศของ น้ำหลากครับ ครับ สัญจรงัวควายกะขามไปหากินตามลำสะแทครับช่วงนี้ก็หากินลำบากเนี่ยครับน้ำมา นี่ก็เป็นสะพานบุงเบานะครับบุงเบา กระเบื้องนอก ครับ เชื่อมระหว่างบุรีรัมย์ไปหา เขตจังหวัดโคราชนะครับ กับบรรยากาศ น้ำหลากครับทางคนก็เป็นมันสร้างมาใหม่ก็คือ เป็นตาน้ำครับมันก็ปล่อยน้ำออกไปทางคุณ เดี๋ยวจะพา แวะขึ้นไปเบิ่งทางคุณจักหน่อยครับคุณถ้าคุณน้ำไหลแห้งคือกัน ครับตัวนี้เป็นลำสะแทดครับคือลำสะแทดเป็นลำน้ำสาขาของลำน้ำมูลนะครับ มาน้ำน้ำเล็กน้อย มาน้ำน้ำ
มันมาน้ำน้ำปลามันมาน้ำน้ำ
ไหลแห้งอยู่เดียวเนาะ
อืม
ไหลแห้ง
ปลามันมาน้ำน
ท่วมขึ้นมาแล้วครับส่วนไปทางบนจะเป็น เขตโรงเรียนบ้านมุงเบานะครับ
้ำ
ไว้น้ำไหล
อืม เออ เออปลามันกินเนี่ย
นู่นน่ะเพิ่งปลาที่แล้วคุณน่ะ
อืมละ
ที่น้ำ
ปล่อยบางอย่างแห้งนะ
อืม ปลาอะไรครับเป็นนี่เป็นเขตป่าชะโดนะครับแถวนี้
ปลาบางอย่างเลย
โอ้ วิถีคนเลี้ยงงัวครับ <laughs> งัวข้ามสะพาน ไหลลงไปนี่แหละไหลลงไปลำสะแทดนะ น้ำท่วมแล้วหากินได้ยังไงน้องบ้านนี่หากินน้ำข้างทางนี่บ่
ข้างทาง
งัวไทยขี้แก่นบ้านเฮาครับ เลี้ยงง่ายมื้อนี้เป็นโรคยากอยู่ ทนโรค พูน ซ่าเถโตข้างหลังพุ่นน่ะมีสมุนเลี้ยงพร้อมพุ่นนะครับอยู่ทั้งถนน พุ่นน่ะบักขาวครับ <laughs> พุ่นแล่นเลย แล่นอะไรมาอยู่สมุน อ่า นี่นี่นี่ผู้คุม ผู้คุมสองสหายเนี่ย ไอ้ เลี้ยงดีๆได้เลี้ยงงัวสัวหืม <laughs> บรรยากาศ วิถีอีสานบ้านเฮาครับ ผมพายางหล่อเบิง น้ำพวมกำลังมาครับผมกำลังสิขึ้น วิถี ชนคนอีสานบ้านเฮาทั้งบนก็จะเป็นเรืออีโป่งครับเนี่ยเห็นจอด อยู่สองลำนะครับเป็นอีโป่งคือใส่ ต้นบักตาลเห็ดนะครับ น้ำไหลแห้งเติบอยู่ครับทาง เนี่ยขามานี่ก็เป็นเขตของ บ้านกระเบื้องครับบ้านกระเบื้องก็จากนี้ไปประมาณสามกิโลครับจากที่จุดที่ผมยางอยู่เนี่ย ทีนี้เพิ่นก็เป็น จุดพันน้ำจุดอันนี้กักน้ำไว้ครับเวลาน้ำมาหลากก็ปล่อยออกไป แต่ก่อนบ่ทันได้เฮ็ดดอกครับเพิ่งสิเฮ็ดมา เมื่อบ่กี่ปีมาก่อนครับ อืม ตัวนี้ก็คือปล่องตัวนี้ก็ปล่อยสู่มูลโดยตรงครับนี่ หลังจากนี้เป็นลำสะแทดลงไปก็เป็น ไปหาลำมูลเป็นลำสะแทดเป็นลำสาขา
ไม่ไหน
อ่า
ยายายา
นี่ครับเบิ่งเบิ่งความแรงของอันนี้ครับ
ไม่เอาแม่หายใจ
เบิ่งเบิ่งจอกครับจอก ถือว่าปล่อยปล่อยสูงอยู่ครับ
โอ้บ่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 
อืมครับเบิ่งความเร็วของน้ำครับน้ำน้ำกำลังไหลลงมา พวกอยู่ปลายน้ำก็คือนะครับลงไปหา ไปหาแม่น้ำโขงนะครับจากมูลก็ไปแม่น้ำโขงจากในจุดของผมนี่ก็ที่ ในเขตพุทไธสงก็สิลงไปสตึกลงไปพุ่นแล้วครับแถว เพราะว่าก็สิไล่ไปบุรีรัมย์สุรินทร์ก็ไปศรีสะเกษแล้วก็ไปอุบลนะครับ ก็ผู้ปลายน้ำก็สิได้รับผลกระทบ ส่วนผู้อยู่ระดับกลางๆนี่ก็สิเป็นเจอน้ำหลากแน่ครับแต่ว่าก็ ผู้ได้รับหลายก็สิเป็นปลายน้ำนะครับในจังหวัดปลายน้ำนะครับ แล่นเร็วครับน้ำน้ำมาเร็วเติบอยู่ ที่ว่าเปิดช่องระบายให้มันออกครับจั่งซั้นคันบ่เปิดบ่ทันจั่งซี้ก็ท่วมครับเดี๋ยวพี่น้องแถวนี้ก็ท่วม พามาเบิ่งทางนี้ครับ นี่ครับน้ำมันไหลมา อืมความเร็วครับความแรง เป็นลำสะแทดครับตัวนี้ลำสะแทดลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลนะครับ ก็รับน้ำมาจากทางโคราชนะครับ ตัวนี้ น้ำจากลำเชียงไกรอีกส่วนส่วนหนึ่งนะครับ มาแยกกันไป ส่วนหนึ่งก็ไปลงทางแม่น้ำชีส่วนหนึ่งก็ลงมาหาเราเนี่ยครับ เห็นบักหอยวะลูกเห็นบักหอยวะ
หอย
เห็นบักหอยวะ <laughs> กว้างครับแถวนี้ เป็นลำสะแทดลำกว้างเติบอยู่แต่ก่อนก็เพิ่นพากันมาหา
มันสิตกมันสิตก
สิเบ็ดปลาโดอยู่นะครับ
บักหอย บักหอยแม่ บักหอย
อ่า ครับจั่งใดก็ได้ก็ เป็นคลิปสั้นๆลงไว้ครับวันนี้พามาเบิ่งระดับน้ำครับว่าน้ำมันเดินทางมาฮอด ในเขตอำเภอพุทไธสงแล้วครับ บางส่วนก็หลากล้นออกไปแล้วครับแต่ว่า บางส่วนนี่ที่มันอยู่ไกลๆพวกนั้นอย่างก็ถือว่าท่วมไปหลายเติบแล้ว พี่น้องก็ได้รับผลกระทบหลายครับแต่ว่ากระสู่พื้นที่ที่เพิ่น รับหนักบ่ได้ครับถ้าขอนแก่นรู้สึกสิอ่วมกว่านะครับ ครับทางใดได้ครับขอบคุณทุกการติดตามทุกการเบิ่งแยงครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ